โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยจะมาสปอยอนิเมะเรื่องปรมาจารย์การต่อสู้นะครับก็จะเป็นตอนที่สองร้อยหกถึงตอนที่สองร้อยสิบนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยตอนที่สองร้อยหกหลังจากที่ชายหน้ากากผีได้ใช้พลังเลือดต้องห้ามของเขาออกมาเพื่อโจมตีกับองค์ชายดิกชินไปจึงทำให้ในตอนนี้ชายหน้ากากผีก็ได้มีพลังเพิ่มขึ้นมาอย่างมากมหาศาลการปะทะพลังของทั้งสองจึงทำให้องค์ชายดิกชินก็ไม่สามารถที่ต้านทานการโจมตีของชายหน้ากากผีได้และเขานั้นก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสไปและท้ายที่สุดแล้วชายหน้ากากผีก็เป็นผู้ชนะในการประลองในรอบรองชนะเลิศนี้และเมื่อคู่รองชนะเลิศไปได้จบลงไปคู่สุดท้ายของการประลองนี้ก็ได้มาถึงซึ่งมันก็คือนายน้อยชินเฉินและก็ชายหน้ากากผีจากนิกายกุยเซียนท่านนี้แถมหลังจากที่พระเอกนั้นมาถึงที่สนามการประลองแล้วชายหน้ากากผีก็ได้ยื่นข้อเสนอให้แก่พระเอกว่าเนื่องโดยที่พระเอกนั้นมีความสามารถมากที่สุดเท่าที่เขานั้นได้เคยเจอมาแล้วถ้าเกิดว่าพระเอกยอมเข้าร่วมกับนิกายของพวกเขาแล้วล่ะก็รับรองว่าเรื่องทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความแค้นส่วนต่างๆรับรองว่ามันจะจบลงเพียงแค่นี้อย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นความสุขสบายสาวๆเงินทองทรัพย์สินต่างๆมากมายพระเอกสามารถขอได้ตามที่ต้องการได้เลยซึ่งพระเอกนั้นก็ดูเหมือนว่าจะฉลาดมากแถมก็ยังบอกให้ชายหน้ากากผีคนนี้ถ้าเกิดว่าอยากให้เขานั้นเข้ารวมนิกายโลหิตแล้วล่ะก็ก็ยอมแพ้ในการประลองในครั้งนี้ไปก่อนสิรับรองว่าจะเอาข้อเสนอสุดพิเศษนี้ไปทำการคิดอีกทีมันจึงทำให้เขานั้นก็ไม่พอใจมากและก็ได้พุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปก่อนก่อนที่ทั้งสองจะได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดโดยความสามารถของระดับพลังของชายหน้ากากผีเมื่อเทียบกับพระเอกแล้วพระเอกจะเสียเปรียบกว่ามากเพราะพระเอกนั้นอยู่เพียงแค่ระดับชวนแต่ชายหน้ากากผีอยู่ระดับอู้ชงไปแล้วเรียกง่ายๆก็เป็นระดับบรรพบุรุษนั่นเองซึ่งชายหน้ากากผีเขานั้นก็มีความมั่นใจมากที่เขานั้นจะสามารถเอาชนะกับพระเอกได้รับรองว่าไอเด็กชิ้นเชิญคนนี้ไม่สามารถเอาชนะเขาได้อย่างแน่นอนดวงด้วยที่พลังนั้นมันต่างกันมากนั่นเองแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นพระเอกก็ไม่มีความเกรงกลัวเลยแม้แต่น้อยแถมก็ยังสามารถใช้เทคนิคพลังพิเศษของเขาในการงัดออกมาต่อสู้กับชายหน้ากากผีคนนี้ก่อนที่พระเอกจะได้ใช้พลังสายฟ้าของเขาเขาทำการโจมตีชายหน้ากากผีอีกครั้งเรียกได้เลยว่าเขานั้นแทบที่จะไม่สามารถป้องกันพลังของพระเอกได้และก็ได้ถูกการโจมตีพลังสายฟ้าของพระเอกเข้าไปแบบเต็มๆร้องโดยความเจ็บปวดทรมานเป็นอย่างมากและก็ยังไม่สามารถที่จะขยับตัวออกไปได้อีกด้วยจึงทำให้เขานั้นที่ไม่มีทางเลือกจึงได้ทำการระเบิดพลังออกมาและก็พุ่งเข้าโจมตีพระเอกอีกครั้งแถมหลังจากที่เขานั้นได้ระเบิดพลังออกมาในครั้งนี้เปลี่ยนร่างเป็นร่างกายใหม่ถอดเสื้อคลุมแล้วก็หน้ากากออกมาอย่างหล่อเท่ ความแข็งแกร่งของเขามันก็เพิ่มขึ้นมาอย่างมากมหาศาลอีกด้วยที่สามารถเข้าต่อสู้กับพระเอกได้อย่างสูสีมากขึ้นและเนื่องด้วยที่เขานั้นก็ยังไม่สามารถที่ทำอะไรพระเอกได้เลยถึงแม้จะใช้พลังโจมตีอะไรต่างๆโจมตีพระเอกเข้าไปก่อนหน้านี้เขานั้นจึงได้งัดพลังสายเลือดต้องห้ามของเขาขึ้นมาอีกครั้งเขาโจมตีพระเอกสวนกลับไปอีกทีแต่ทว่าการโจมตีของเขาก็ยังไม่สามารถที่จะเจาะการป้องกันของพระเอกได้จึงทำให้เขาในตอนนี้ก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากในความแข็งแกร่งของพระเอกว่าเป็นใครมาจากไหนกันแน่ที่สามารถทำลายการป้องกันของเขาได้ถึงขนาดนี้แถมราชาหลิงหวูที่ได้เห็นพลังของพระเอกแล้วเขานั้นก็ถึงกับยอมรับเลยสิครับว่าชินเฉินเด็กคนนี้แข็งแกร่งเกินไปมากกว่าเขาแล้วอย่างสิ้นเชิงและก็ยังเป็นปรมาจารย์สายเลือดอีกด้วยที่จะสามารถรับรู้ถึงพลังและก็จุดอ่อนของสายเลือดคนอื่นๆได้นั่นเองจนทำให้ธาตุดำก็ดูเหมือนว่าเขานั้นก็ถึงกับยอมรับเลยสิครับว่าไอเด็กชินเฉินคนนี้มันแข็งแกร่งมากๆแสดงว่าคนที่อยู่เบื้องหลังของเขาต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนแต่เขานั้นก็ยังมีความคิดเหมือนเดิมว่าจะจัดการไอเด็กคนนี้ให้ได้เพื่อที่จะนำเอาเพลิงโลหิตของเขากลับมาให้ได้นั่นเองและถ้าเกิดว่าเขานั้นสามารถจัดการไอเด็กชินเฉินคนนี้ได้แล้วเขานั้นก็จะรีบหนีออกไปจากที่นี่ไปแถมหลังจากที่องค์ชายจากนิกายกุยเซียนท่านนี้ได้รับรู้ถึงพลังของพระเอกเขานั้นก็ถึงกับยอมรับเหมือนกันว่าพระเอกแข็งแกร่งจริงๆแข็งแกร่งเกินที่พวกเขานั้นได้จินตนาการไว้อีกแต่เขานั้นก็ยังดูเหมือนว่าจะคิดว่าตัวเองนั้นจะไม่แพ้พระเอกแน่นอนเขานั้นจึงได้ระเบิดพลังสายเลือดของเขาออกมาอีกครั้งเป็นสายเลือดโลหิตแผดเผาเขาโจมตีพระเอกไปอีกรอบแต่ถึงพระเอกนั้นจะสามารถหลบการโจมตีนี้ได้เขานั้นก็ถึงกับตกใจเหมือนกันเพราะความเร็วขององค์ชายท่านนี้มีความเร็วที่เพิ่มขึ้นมาอย่างมากมายมหาศาลจนแทบที่เขานั้นเกือบที่จะตามไม่ทันแล้วแต่ทว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าพระเอกนั้นจะยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้เพราะการโจมตีเพียงแค่นี้น่ะยังไม่สามารถทำอะไรข้าได้หรอกและเมื่อองค์ชายจากนิกายกุยเซียนไม่สามารถที่ทำอะไรพระเอกได้เลยในทุกการโจมตีของเขาที่โจมตีใส่พระเอกไปก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นพลังที่แข็งแกร่งขนาดไหนแต่ทว่าเขานั้นก็ไม่คิดที่ยอมปล่อยพระเอกไปง่ายๆอีกเหมือนกันเขานั้นจึงได้ระเบิดพลังสุดแข็งแกร่งของเขาออกมาอีกครั้งเป็นพลังที่เขานั้นได้ซ่อนเอาไว้เป็นพลังปีศาจดูดซับเข้ามาในร่างกายของเขาเพื่อเข้าโจมตีพลังสุดแข็งแกร่งของพระเอกเข้าไปอีกครั้งซึ่งในตอนนี้การโจมตีของเขามันก็รุนแรงขึ้นมาอย่างมากและเขานั้นก็ยังคิดว่า ยังไงไอเด็กฉินเฉินจะไม่สามารถรับการโจมตีนี้ได้อย่างแน่นอนถ้าเกิดว่ารับได้อีกกูก็ไม่มีอะไรที่จะโจมตีมึงไปอีกแล้วแต่มันก็ไม่ใช่อย่างที่เขาคิดเพราะเนื่องด้วยพระเอกนั้นก็ได้ระเบิดพลังของเขาออกมาเป็นพลังพายุจิตวิญญาณที่เขานั้นได้ซ่อนเอาไว้เข้าโจมตีควบคุมจิตใจขององค์ชายจากนิกายกุยเซียนเอาไว้จนทำให้เขาที่ไม่สามารถป้องกันการโจมตีของพระเอกเอาไว้ได้จิตใจของเขาจึงถูกพระเอกควบคุมเอาไว้ได้แล้วในที่สุดและพระเอกก็ได้ทำการใช้พลังโจมตีเจตจำนงของนักดาบเข้าโจมตีชายคนนี้เข้าไปอีกครั้งแบบเต็มๆจนเขานั้นที่ไม่สามารถป้องกันการโจมตีของพระเอกได้เขานั้นก็ได้รับบาดเจ็บหมดสภาพแพ้ในการต่อสู้ในครั้งนี้ไปและเมื่อการประลองในรอบนี้ไม่ได้จบลงพระเอกก็ได้เป็นแชมป์ในการประลองของอาณาจักรใหญ่รวมถึงห้าอาณาจักรในที่สุดในเขตอาณาจักรใหญ่แห่งนี้ซึ่งมันก็ทำให้ทุกๆคนที่ได้เห็นแล้วพวกเขานั้นก็ต่างพากันตกใจมาและไม่คาดคิดเลยว่าไอเด็กฉินเฉินคนที่พวกเขาคิดว่าอ่อนแอที่สุดจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดและก็ได้รับชัยชนะเป็นแชมป์ในการประลองในครั้งนี้ไปมันเป็นไปได้ยังไงกันและเมื่อการประลองในครั้งนี้ไม่ได้จบลงไปคนที่ได้สิบสองอันดับแรกก็ได้รับรางวัลกันทุกคนโดยทันใดที่พวกเขานั้นมาถึงมันก็มีสถานที่อะไรบางอย่างปรากฏตัวออกมาก่อนที่เจ้าสนามจะได้พูดบอกแกกับทุกคนว่าสถานที่แห่งนี้มันก็คือเมืองหลวงโบราณเก่าแก่ในสมัยโบราณมันมีชื่อเมืองเก่าแก่ในอดีตชื่อเมืองว่าเทียนบูหนึ่งในอาณาจักรที่แข็งแกร่งที่สุดของเผ่ามนุษย์และในสมัยนั้นศิลปะการต่อสู้ในเมืองเทียนวูแห่งนี้ก็เป็นเมืองที่แข็งแกร่งที่สุดที่ไม่มีใครเทียบได้แต่จู่ๆมันก็มีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเพราะมันมีพวกเหล่าปีศาจจากต่างดาวบุกเข้ามาโจมตีผู้คนในโลกแห่งนี้ทำให้คนที่แข็งแกร่งที่สุดจากอาณาจักรต่างๆก็ได้มารวมตัวกันและเข้าต่อสู้กับพวกปีศาจพวกนั้นไปจนทำให้เหล่าคนที่แข็งแกร่งพวกนั้นก็ได้สละชีพและก็เอาชนะพวกปีศาจไล่ปีศาจออกไปจากโลกใบนี้ได้แต่ถึงมันจะเป็นแบบนั้นคนในโลกมนุษย์ก็ตายไปมากมายมหาศาลอีกด้วยเกือบที่เผ่ามนุษย์นั้นจะสูญสิ้นไปแล้วในตอนนั้นและสถานที่แห่งนี้สถานที่ที่คนมามันจะสามารถมีสมบัติมากมายรวมถึงศิลปะการต่อสู้เป็นมรดกตกทอดมาจากสมัยโบราณในอดีตเพื่อให้คนที่มีความสามารถสืบทอดสืบสานไปต่อนั่นเองและเมื่อท่านเจ้าเมืองได้พูดจบลงไปทุกคนก็ได้เริ่มดูดซับพลังกันในทันทีโดยพลังของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับผู้ที่มีความสามารถและก็อันดับนั่นเองซึ่งพระเอกก็เป็นคนที่ได้อันดับที่หนึ่งจึงทำให้เขานั้น ได้หินจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดที่สามารถถ้าเกิดว่านำเอาไปเพิ่มพลังขึ้นแล้วล่ะก็ก็จะสามารถทำให้เขานั้นแข็งแกร่งมากกว่าปกติดูดซับพลังได้มากกว่าคนอื่นหลายเท่าถ้าเกิดว่าทำให้มันแข็งแกร่งมากขึ้นไปกว่าเดิมรับรองว่าจะเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นแน่แต่เมื่อท่านเจ้าเมืองนั้นได้บอกแก่กับทุกคนว่าสมบัติผลึกหินวิญญาณนี้ไม่ใช่สมบัติที่แข็งแกร่งที่สุดเพราะถ้าเกิดว่าเป็นสมบัติที่แข็งแกร่งที่สุดของเมืองแห่งนี้มันก็คือบุคคลคนนั้นจะสามารถรับรู้ถึงความเป็นมาของเมืองหลวงโบราณและก็จะได้เป็นคนที่ครอบครองเมืองหลวงโบราณได้ในที่สุดซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนที่ยินแบบนี้พวกเขานั้นก็รีบต่างพากันเดินเข้าไปสำรวจในทันทีเพราะพวกเขาก็อยากเป็นคนครอบครองพลังที่สุดแข็งแกร่งที่สุดนั่นเองแถมหลังจากที่พระเอกนั้นเดินเข้ามาแล้วเขานั้นก็ได้มาเจอกับตาประทับเวทมนต์ที่ซับซ้อนมาแทบที่เขานั้นก็ไม่รู้เลยแต่เมื่อพระเอกนั้นได้สัมผัสดูเข้าไปแล้วเขานั้นก็ได้พบว่าตาประทับนี้เป็นตาประทับในอดีตอย่างนั้นหรอเป็นตาประทับที่ซับซ้อนมากถ้าเกิดว่าเป็นมนุษย์สร้างขึ้นแล้วล่ะก็มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยโดยท่านเจ้าเมืองพวกเขานั้นก็ยังมีความคิดว่าเด็กฉินเฉินคนนี้อาจจะเป็นคนที่ถูกเลือกเอาไว้ถ้าเกิดว่าเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งถูกเลือกเอาไว้แล้วจริงๆมันก็จะเป็นเรื่องดีสำหรับคนที่จะสามารถสืบทอดเจตจำนงของเมืองบวกโบราณได้นั่นเองโดยพระเอกที่ได้เดินเข้ามาสักพักเขานั้นก็ได้มาเจอกับผนึกเวทมนต์อีกอันซึ่งมันก็เป็นผนึกที่อยู่ในคฤหาสน์แห่งนี้จึงทำให้พระเอกนั้นก็เลยได้ทำการทดลองตรวจสอบดูมันก็ทำให้เขานั้นก็ถึงกับตกใจเป็นอย่างมากสตันไปกันหลายวิกันเลยก็ได้ เพราะเขานั้นได้สัมผัสไปเจอกับอะไรบางอย่างเป็นคล้ายๆกับมีดวงตาของใครบางคนจ้องมองเขาอยู่ในตอนนี้พระเอกจึงได้รีบออกมาจากผนึกแห่งนั้นในทันทีเพราะเขานั้นกลัวว่าจะถูกดูดกลืนกินเข้าไปแต่พอพระเอกนั้นไม่สามารถรับรู้ถึงความทางที่แท้จริงของมันได้เขานั้นจึงได้ปล่อยไปก่อนและก็ได้มุ่งเดินทางกันต่อไปในทันทีและเมื่อพระเอกนั้นเดินทางเข้ามาถึงด้านในแล้วเขานั้นก็ได้มาเจอกับพลังงานอันมากมายมหาศาลที่ลอยเคว้งคว้างอยู่บริเวณรอบๆแต่พอพระเอกพยายามที่ดูดซับมันเข้าไปแล้วมันก็ไม่สามารถทำได้เพราะเนื่องด้วยพลังนี้มันเป็นพลังที่ขัดแย้งกับพลังของเขาจึงทำให้เขานั้นไม่สามารถดูดเข้าไปได้แต่ก็เกือบที่ถูกดูดกลืนกินเข้าไปแทนจึงทำให้พระเอกนั้นที่อยากรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่เขานั้นจึงได้ตรวจสอบด้วยในทันทีว่าเจตจำนงของเมืองหลวงโบราณนี้มันคืออะไรกันแต่พอพระเอกนั้นได้สำรวจดูแล้วเขานั้นก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดขึ้นมาจากอะไร เขานั้นจึงได้ทำการดูดซับพลังวิญญาณนี้เข้าไปอีกรอบและในครั้งนี้เขานั้นสามารถทำมันได้เพราะก่อนหน้านี้ไม่สามารถดูดซับมันได้เลยเพราะถูกต่อต้านเอาไว้แต่เมื่อเวลาผ่านไปสักพักแล้วการดูดซับพลังของพระเอกมันก็ดูเหมือนว่าจะมีผลที่ดีเป็นอย่างมากเพราะเพียงแค่ระยะเวลาไม่นานความสามารถของเขาระดับพลังรวมถึงพลังของสายเลือดพลังการต่อสู้ก็เพิ่มขึ้นมาอย่างมากมหาศาลเรียกได้เลยว่าเพิ่มขึ้นมาอย่างหลายเท่ากันเลยก็ว่าได้แถมหลังจากที่พระเอกนั้นเดินทางเข้าไปกันต่อเขานั้นก็ได้มาเจอกับผนึกเวทมนต์อีกอันซึ่งก็ดูเหมือนว่าผนึกเวทมนต์นี้จะเป็นผนึกเวทมนต์ของศิลปะการต่อสู้ที่แท้จริงถ้าเกิดว่าดูดซับเข้าไปมันจะเป็นผลดีต่อเขาแน่พระเอกจึงได้เริ่มทำการดูดซับมันเข้าไปอีกครั้งซึ่งมันก็ทำให้ท่านเจ้าเมืองที่ได้เห็นพระเอกแล้วเขานั้นก็ถึงกับคิดว่าเด็กคนนี้อาจจะเป็นคนที่ถูกเลือกเอาไว้แล้วก็ได้เพราะว่าในตอนนี้พระเอกมาถึงกับวิชาอันลึกลับโบราณแล้วเป็นศิลปะการต่อสู้ที่แท้จริงของเมืองหลวงโบราณในอดีตเป็นของคนที่แข็งแกร่งที่สุดสร้างเอาไว้แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกันพวกเขานั้นก็มีความคิดว่าถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นสามารถผ่านบททดสอบของเมืองหลวงโบราณนี้ได้จริงๆก็จะเป็นเรื่องดีในอนาคตแน่เพราะว่าเมืองหลวงโบราณแห่งนี้พยายามที่จะหาคนสืบทอดพลังที่แท้จริงมาโดยตลอดแต่ผ่านมาระยะเวลาหลายร้อยปีมันก็ยังไม่มีใครที่จะสามารถสืบทอดมันได้เลยแต่พวกเขานั้นถึงจะเห็นพระเอกมีความแข็งแกร่งและพรสวรรค์มากพวกเขานั้นก็ยังเป็นกังวลเหมือนกันเพราะถ้าเกิดว่าเป็นคนธรรมดาแล้วมันมีโอกาสน้อยที่จะสามารถทำการผ่านทดสอบในบททดสอบในครั้งนี้ไปได้แต่พวกเขาก็ยังมีหวังว่าเด็กชินเฉินคนนี้จะสามารถทำมันได้เพื่อสืบทอดเจตจำนงของเมืองหลวงโบราณนี้ต่อไปนั่นเองโดยพระเอกที่ดูดซับพลังเข้ามาเรื่อยๆแล้วเขานั้นก็มีความสามารถที่เพิ่มมากขึ้นเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นศิลปะการต่อสู้ระดับพลังความแข็งแกร่งของร่างกายที่มากกว่าคนปกติไปแล้วเรียกได้เลยว่าเกือบที่จะอยู่ยงคงกระพันไปแล้วนั่นเองส่วนคนที่ไม่สามารถผ่านการทดสอบและก็รับรู้ถึงเจตจำนงของเมืองหลวงโบราณได้พวกเขาก็ถูกส่งตัวออกไปเรื่อยๆเหมือนกันแต่ทุกคนก็จะได้รับสมบัติตามที่พวกเขามีความสามารถอยู่ดีและก็จบไปในตอนที่สองร้อยสิบนะครับก็กำลังที่จะสนุกเมามันกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้อ่าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับกับผมด้วยนะครับก็จะเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ละกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ